5 บาท 5 บาทบ้าง10 บาทบ้างน่าจะเป็น10ป่ะ อ๋อนี่5โอ้เนี่ยสวยจังเลยป้านาชอบมากเลยนะคะ วันอาหารโลกค่ะในน้ำมีปลาในนามีข้าวนี่10 บาท20 บาท20 20โอ้20 บาท10 บาทตัวติดทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะเหรียญพวกนี้เหรียญเป็นตัวติดหายากนะคะเหรียญ20 บาทนี้ ทั้ง10 บาท ลายสือไทย10 บาทลายสือไทยแล้วก็20 บาท70 6 รอบอะค่ะ6 รอบพระราชินีนะคะเนี่ยค่ะเมื่อก่อนนะคะเคยราคาสูงมากเคยขาย เหรียญเนี่ยป้านาเคยขายได้ประมาณ200ค่ะณปัจจุบันไม่ถึง100 บาทค่ะแล้วเหรียญเนี่ยค่ะเคย350นะคะ เหรียญ60เหรียญพระบรมอะค่ะเราเรียกเหรียญพระบรม50 พรรษา50 พรรษาพระบรม เพราะยศพระองค์ท่านพระนามพระองค์ท่านตอนนั้นคือเป็นพระบรมนะขออนุญาตค่ะเหรียญ20 บาทพระบรมค่ะก็เป็นเหรียญที่หายากอีกเหรียญหนึ่งนะคะ เมื่อก่อนเคยราคาสูงเนี่ยค่ะเหรียญทุกอย่างเลยนะคะเมื่อก่อนจากเมื่อก่อนเมื่อช่วง 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหราคาเราจับต้องไม่ได้เลยและหลายคนเลยนะคะที่เคยซื้อไว้เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วแล้วเอาออกมาขายตอนนี้เขาก็คือเขาบอกว่า ส่วนต่างที่ขาดที่ต่ำกว่าทุนก็คือความสุขที่เขาได้ครอบครองคิดแบบนี้สบายใจนะคะเขาเคยซื้อ300แล้วมาขาย100อะค่ะแล้วเขาบอกว่า ส่วนต่างที่หายไปก็คือเป็นความสุขของเขาเมื่อก่อนนี่คือแสวงหาใช่ไหมคะหาแล้วได้มาแล้วก็มีความสุขได้ครอบครองอยู่สักระยะหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็ ตอนนี้ก็คือได้ชื่นชมแล้วพอแล้วเขาก็เอามาขายก็มาเปลี่ยนมือนะคะให้ผู้อื่นเข้าไปครอบครองบ้าง ช่วงที่อยู่กับเขาอะค่ะก็เป็นความสุขเนาะทุกคนแหละพออยากได้นะได้มาแล้วก็มีความสุขใช่ไหมคะได้สักพักหนึ่งเราก็คิดว่าเราพอแล้วก็แบ่งปันไปให้คนอื่นเนี่ยค่ะนะคะคิดง่ายๆไม่ต้องอะไรเลยนะคะมีความสุขค่ะ